นี่ครับวันนี้จะมาปลูกต้นเกล็ดพญานาคนะครับ ก็เป็น ผืนเกาะต้นไม้นะครับตัวนี้ ยากเลื้อยไปเลื้อยมา อันนี้ก็เดี๋ยวปลูกด้วย เอาหินภูเขาไฟนะครับ สองส่วนแล้วก็ใบก้ามปูหนึ่งส่วนนะครับ ลองไว้เฉยๆนะครับ หรือว่าไปเกาะต้นไม้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะปลูกใส่ พัดลมนะครับ ฝาพัดลมแล้วก็ เอามุ้งเนี่ยครับ รองเพื่อให้มันวัสดุปลูกเราไม่หล่นไป นะครับ นี่ก็คือเอาใบก้ามปู นะครับหนึ่งส่วนนะครับเอาดินสักหน่อยที่จริงไม่ต้องมีก็ได้ครับ แล้วก็เอา นี่ครับ หินภูเขาไฟ สองส่วน ผมจะเอาแค่มาลองเฉยๆนะครับ ลองไว้เฉย เสร็จแล้วก็ เอานี่มา ครับแล้วก็เอามะพร้าวสับนะครับลองหน่อย มะพร้าวสับลอง นะครับ เสร็จแล้วก็เอา หินภูเขาไฟ ที่เราผสมไว้นะครับ โรยไปสักหน่อย เอาวัตถุให้โป่งๆนะครับ จะได้ไม่เน่า โอเคไปหน่อย แล้วก็เอา เฟิร์นเกล็ดนาคราชเรา ปูไปเลย นี่นะครับแค่นี้ อย่างนี้แค่นี้พอครับ แล้วเราก็คอยรดน้ำ ย้ายรากเขาลงไปเอง ประมาณนี้ครับแค่นี้เรียบร้อยครับ แล้วก็หาลวดแขวนนะครับ ครับแค่นี้ครับ นี่ครับ วางแล้วก็เอา หินภูเขาไฟ หยอดตรงที่มันไม่ติดพื้นนะครับ นิดๆหน่อยๆพอ เนี่ยประมาณนี้ก็ไล่ไปนะครับ ตรงไหนที่มันโป่งๆรากมันไม่ถึงนะ ให้หินภูเขาไฟไปแทรกตามราก เนี่ยครับแค่นี้เป็นอันเรียบร้อย นี่ครับต้นเกล็ดพญานาคครับก็เอามาเกาะต้นไม้เนี่ยครับ ก็ที่เป็นแผ่นๆมาเกาะไว้เลยนะครับไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ยไม่ได้ลองตะเป็นตะมอสอะไรนะครับเกาะไว้เดี๋ยวรดน้ำวันละครั้ง ตรงนี้คือ ร่มๆหน่อยนะครับแดดน้ำไหลนะครับหรือว่า ทางทิศตะวันออกนะครับเอาแดดเช้านะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับปลูกเสร็จก็หารถแขวนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็รดน้ำยาเร่งรากแล้วก็ยากันราซะหน่อยนะครับประมาณนี้ เอาไว้ตรงแดดเช้านะครับพยายามเอาแดดเช้าเนี่ย ประมาณนิดๆหน่อยๆอย่างนี้พอ นะครับก็จะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับต้นเกล็ดนาคราชครับก็15 วันแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ปกตินะครับมีใบเหี่ยวไปอะไรก็เนี่ย ก็เราเก็บทิ้งไปนะครับ นะครับรดน้ำวันละครั้งครับแสงก็ประมาณนี้ครับตอนเช้านะครับมีแสงเช้าอย่างเดียว ประมาณนี้ครับ แล้วจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆครับว่าเป็นยังไงต่อนะครับ นี่ครับส่วนตัวที่เกาะต้นไม้ก็ยังอยู่ปกตินะครับ ก็มีใบเหี่ยวใบอะไรมั่งนิดหน่อยครับ แต่เดี๋ยวจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆครับว่า เขาจะเป็นไงต่อนะครับ นี่ครับต้นเกล็ดนาคราชครับเกาะต้นไม้ไว้นะครับ1 เดือนแล้วครับ ก็เริ่มมีใบ แตกใบเล็กๆไปนี่ครับนี่ไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับนี่ใบนี้ แล้วก็มีใบเล็กตรงนี้ครับ เนี่ยเริ่มแตกมาแล้วนะครับ ก็รดน้ำวันละครั้งนะครับตัวนี้ นี่ครับส่วนที่ ปลูกในใบพัดลมนะครับใน ฝาครอบพัดลมนะครับนี่ก็เริ่มแตกนะครับนี่ มีใบเล็กๆนี่ ขึ้นมา มีหลายส่วนนะครับนี่ก็เล็กๆนี่ครับเริ่มแตกใบแล้วนะครับ นี่ก็มีนะครับตรงนี้แตกใบเล็กๆนะครับเดี๋ยวขอคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับต้นเกล็ดนาคราชครับตัวนี้ที่เกาะต้นไม้ไว้นะครับ1 เดือนกับ20 วันนะครับก็มีแตกใบใหม่นะครับเนี่ยเล็กๆเนี่ยครับ แล้วมีเหมือนแตกรากเล็กๆนะครับ แต่ยังมองไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ ก็ยังอยู่ปกตินะครับรดน้ำวันละครั้งนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ครับอาจจะเห็นรากหน่อย นี่ครับตัวนี้ เห็นรากไหมครับ เนี่ยครับเป็นรากเล็กๆนี่ แตกมาเตรียมจะเกาะต้นไม้อะไรแล้วนะครับ นี่ก็คือใบใหม่เขาครับ เนี่ยนะใบใหม่เขานะครับแล้วก็มีรากเล็กๆประมาณนี้ครับแล้วก็จะอัปเดตเรื่อยๆครับ นี่ครับต้นเกล็ดนาคราชนะครับตัวนี้ปลูกที่ฝาครอบพัดลมนะครับ ก็1 เดือน 20 วันนะครับก็นี่แตก ใบเยอะเลยนี่ครับ ปลูกอย่างเงี้ยดีนะครับมีความชื้นหน่อยๆ ประมาณนี้ครับ เนี่ย เยอะที่สีอ่อนนะครับเป็นใบเกิดใหม่หมด เนี่ยตรงนี้พวกเนี้ย เนี่ยครับเนี่ยนะครับใบเล็กๆเนี่ย เป็นใบเกิดใหม่หมด ก็รดน้ำวันละครั้งนะครับแล้วอยู่แสงลำไรนะครับ ประมาณนี้ครับใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เนี่ยครับเฟิร์นเกล็ดมังกรครับที่ปลูกใน กระถาง ใบพัดลมนะครับฝาพัดลมเนี่ย3 เดือนกับ2 วันนะครับนี่ ก็มีแตกใบเยอะเลยครับ ปลูกอย่างนี้ก็ดีนะครับถ้าช่วงเมษาเนี่ยครับร้อนๆเนี่ยก็จะ อยู่ดีมากครับไม่เหี่ยวไม่อะไรนะครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะถ่ายที่เกาะต้นไม้ให้ดูอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นะครับเฟิร์นเกล็ดนาคราชครับที่เกาะต้นไม้นะครับเนี่ย ก็ยังอยู่นะครับแต่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ คือช่วงเมษานะครับก็จะดูโทรมๆแล้วก็ มีเหตุด้วยครับ คือกระรอกชอบมาดึงไปครับเนี่ย แต่เขาก็ไม่ได้ตายนะครับก็มีแตก ยอดเล็กๆมาเนี่ยครับ คือกระรอกต้องวางกระรอกเขาไปทำรังนะครับค่อยมาดึงด้วยเลย ประมาณนี้ครับ ถ้าเมษาเขาดูโทรมๆเลยครับเพราะ เรารดน้ำแค่วันละครั้งนะครับมันก็อาจจะ ไม่ทนร้อนไม่ไหวนะครับประมาณนี้ครับ ครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ